ใครที่เล่นก้นแล้วก้นไม่ขึ้นสักทีหรือใครที่กำลังอยากเริ่มปั้นก้นและอยากให้ก้นขึ้นไวนะคะ คลิปนี้คลิปเดียวจบอิงสรุปมาให้ฟังแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเทรนเนอร์อิงจาก Fit Design Prime นะคะ วันนี้อิงจะมาสรุปการเล่นก้นทั้งหมดที่ทุกคนต้องรู้ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเดียวจบทั้งเทคนิคและฟอร์มที่อยากแนะนำนะคะ เล่นปุ๊บก้นขึ้นไวต้องดูคลิปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะที่อิงอยากจะให้ทุกคนไม่ละเลยนะ ก็คือการทำ warm up นะคะ แล้วก็การทำ cool down การ warm up ในวันที่เล่นก้นนะคะ จะอยากให้ warm up เนี่ยที่เน้นกับการที่ activate ก้นของเรา ไม่ว่าจะเป็นท่า glute bridge quad fire hydrant หรือว่า donkey kick นะคะ อยากจะให้ทุกคนเริ่มจากท่าเหล่านี้ไว้ในท่า warm up ไว้นะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อก้นของเราก่อนก่อนที่จะเข้าการออกกำลังกายจริงค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้อิงมี ห้า ท่านะคะ ทุกคนที่แบบอยากจะให้ทุกคนอ่ะโฟกัส ห้า ท่านี้ไว้ และอยากให้ฝึกบ่อยๆ นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มท่าแรกกันเลยไปท่าแรกนะคะ ทุกคนใครที่กำลังเริ่มศึกษาการเล่นก้นต้องรู้จักท่านี้และต้องทำท่านี้นะ คือท่า hip thrust นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเล่นที่บ้านเนี่ยสามารถพิงกับโซฟาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีเครื่องแบบที่เรามีที่ยิมเนี่ยหนึ่งคือสะดวกกว่ามากนะคะ ในการ setting เนาะสองรวมถึงสามารถโฟกัสก้นของเราได้ดีกว่านะคะ เท่ากับก้นขึ้นไวกว่านะ มาเดี๋ยวอิงบอกเทคนิคให้ว่าต้องทำยังไงบ้าง โอเค เริ่มต้นนะคะ เราต้องจัดขาเราเทคนิคนะอยู่ตรงนี้ยืดขาไปให้ตรงนะทุกคน แล้วก็ดูเข่านะคะ จุดล่างเข่าเรานะ ติดติดติดมาองศาประมาณไหนเอาส้นเท้านะคะ มาไว้ประมาณเดียวกันไว้อย่างนี้นะ ทุกคนข้อนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าหากองศาขาผิดนะคะ โดนกล้ามเนื้อมัดอื่นไม่โดนตูดนะ ทุกคนโฟกัสตรงนี้ไว้นะ พอเสร็จตำแหน่งขาเราได้ปุ๊บขยับตัวขึ้นมานิดนึง เตรียม setting ไว้ เบาะที่อยู่ข้างหลังนะคะ จะอยู่ตำแหน่งประมาณใต้ล่าง sport bra ของเราเนาะทุกคน เทคนิคต่อไปนะ อย่าเงยหน้าขึ้น อย่าฮึดอย่างนี้นะทุกคนมองตรงไว้ เก็บคอคางชิดอกไว้นะคะ active หน้าท้อง ม้วนก้นขึ้นมา ทุกคนมองนึกภาพปกติเราหลังนี้ใช่ไหมให้ม้วนก้นขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคน คือขมิบก้นขึ้นมาเตรียมไว้ setting ไว้โฮลมหายใจ นับกับตัวเอง สาม สอง หนึ่ง ขมิบก้นขึ้น ดี พอบีบก้นขึ้นปุ๊บสำคัญมาก เข่าไม่หุบนะคะทุกคน เข่าห้ามหุบนะ จังหวะที่ลง อีกหนึ่งเทคนิคคือ scoop เทคนิคนะคะทุกคน เราไม่ได้ขึ้นลงตรงๆอย่างนี้นะ เราหย่อนก้นลง ม้วนก้นขึ้นมา โฮไว้แป๊บหนึ่ง นับหนึ่ง ขึ้น โฮ นับสอง ลงมา สกู๊ปขึ้น สาม แนะนำทำสักแปดครั้งนะคะ ตรงนี้อย่าหลุดนะ ท้องอย่าหลุด hold position ไว้ ให้รู้สึกที่แบบตูดได้งัดขึ้นมาที่สุดนะทุกคน โฮไว้ สักแปดวิ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ พอครบแปด เอาลงพัก อันนี้คือหนึ่ง rep นะคะ ในการทำเนี่ย อิงแนะนำว่าทำสักสี่เซตนะ ต่อวันนะคะ สำคัญมาก แต่ถ้าหากว่าเล่นแล้วรู้สึกหน้าขามากกว่า หรือหลังขามากกว่า ต้องรีบเปลี่ยนฟอร์มทันทีนะทุกคน ไม่งั้นจะได้ขาใหญ่มาแทนนะ โอเค เดี๋ยวไปท่าที่สองกัน ท่าที่สองนะคะทุกคน ใครเล่นก้นห้ามพลาดนะ คือท่า อาร์ ดี แอล นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอย่าสับสนกับ deadlift ฟอร์มอื่นนะ วันนี้เราจะโฟกัสแค่ฟอร์มที่โดนก้นเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะงั้นจับเทคนิคดีๆนะ อย่างแรกนะคะทุกคนเราจะทำกับดัมเบลก็ได้ หรือว่าจะทำกับบาร์เบลก็ได้เช่นกันนะคะ อิงแนะนำว่าสำหรับมือใหม่นะ ลองเริ่มต้นจาก body weight ก่อนนะคะ เพื่อฝึกท่าให้ดีก่อนนะ เพราะ อาร์ ดี แอล หรือท่าตระกูล deadlift เนี่ยค่อนข้างอันตรายสำหรับมือใหม่นะ อย่าเพิ่งใช้น้ำหนักจนกว่าฟอร์มจะแม่นรู้สึกที่ก้นนะคะทุกคน โอเค อย่างแรกเลือกดัมเบลที่รู้สึกว่าน้ำหนักเรา control อยู่สำคัญมากนะต้อง control ให้อยู่นะคะทุกคน อ่ะ ล็อกหลังและหลังไม่แอนนะ ไม่แอนหลังมาอย่างนี้นะ เก็บท้องเข้ามา รู้สึกที่ก้นตลอดเวลานะ มากางขาออกประมาณเข้าสะโพกนะคะ ปลายเท้าสำคัญมาก ชี้ออกเล็กน้อย เล็กน้อยพอไม่เอาแบบนี้นะ เอาแค่นี้ แล้วก็ไม่เอาอย่างนี้นะ ขอแบบนี้นะคะทุกคน ฟอร์มสำคัญมากนะคะ ย้ำบ่อยนิดนึง มันสำคัญจริงๆ อ่ะ ตอนที่เราลง อาร์ ดี แอล เราจะไม่ล็อกเข่านะคะ จังหวะที่ลงมาแนบดัมเบลไปกับขานะคะทุกคน ไม่ห่างนะ อ่ะ พอลงมาปุ๊บ ถึงประมาณจุดประมาณกลางแข้งนะ แล้ว push ขึ้น เทคนิคคือกางเข่าออกเล็กน้อยนะทุกคน หลังสำคัญมาก ไม่โก่งอย่างนี้ เหลือก็ไม่แอนแบบนี้นะทุกคน ไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอานะ หลังตรงๆไว้นะคะ keep active core ไว้นะ สำคัญมากนะทุกคน ท่านี้อันตรายนะ เป็นไปได้นะคะ อยากให้มีเทรนเนอร์ช่วยดูแลก่อนที่จะเพิ่มน้ำหนักนะ สำคัญจริงๆ ฟอร์มหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มา เดี๋ยวเราไปดูท่าที่สามกันไปส่วนท่าที่สามนะคะทุกคนคือเครื่อง Hip Abductor นั่นเอง ควรเป็นหนึ่งท่าหนึ่งเครื่องที่อิงชอบนะคะ แล้วก็อิงแนะนำให้ลูก train อิงเนี่ยทำแทบจะทุก session เลยที่เป็นวันที่เล่นก้นนะคะ เดี๋ยวอิงบอกเทคนิคให้ดูมา โฟกัสที่เท้าก่อนเลย เราต้องการเล่นก้นนะ ไม่ใช่ขาในนะคะ ขาเราอ่ะจะอยู่ข้างในเครื่องแบบนี้นะ รวมถึงโฟกัสปลายเท้า แฉกออก สี่สิบห้า องศานะทุกคน ไม่ตรงและไม่หุบเข้านะคะ เราต้องการเล่นก้นเนาะออกด้านข้างอย่างนี้นะ เริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเพิ่มหนักมากนะ ไม่งั้นหนึ่งคือ control ท่าไม่อยู่ ฟอร์มเสียปุ๊บบาดเจ็บได้นะคะ รวมถึงก้นไม่ขึ้นด้วยนะสำคัญมากทุกคนอ่ะอิงอยากแนะนำว่าท่าเนี้ยเครื่องเนี้ยทำเป็นแบบสอง step step แรกหลังตรงนะคะ ดูทุกคนโฮท้องให้นิ่งนะ ทุกท่านะคะ Active Core ไว้นะ ล็อกคอไว้ ใช้แรงจากก้นนะคะทุกคนอย่าลืมนะ จิตไปที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการสร้างในทุกครั้งที่เล่นนะคะอ่ะปลายเท้า สี่สิบห้า องศาหรือยัง เรียบร้อยปุ๊บไม่ใช้แรงเหวี่ยง ห้ามเหวี่ยงนะคะ ใช้จากมัดนี้มัดก้นของเราเท่านั้นนะแฉกออกถึงในองศาที่แฉกแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอเค feel ที่ก้นและแล้วลง สอง ทำสัก สิบ ครั้งนะคะทุกคน สาม สามารถปรับ position ได้นะทุกคนจนกว่าจะรู้สึกถนัดนะ อย่ายื้อ ถ้ารู้สึกว่าผิดฟอร์มนะ อย่ายื้อนะคะทุกคน ปรับฟอร์มก่อนนะ มา step ที่สองนะคะ เอียงตัวไปข้างหน้า คราวนี้เราจะมาเก็บก้นด้านข้างกัน ล็อกท้องให้แน่นเหมือนเดิม เอียงตัวไปข้างหน้า มือจับเครื่องได้เลยนะคะทุกคน มาปุ๊บ แฉกออก หนึ่ง สอง ไม่เหวี่ยงนะ ไม่เหวี่ยง สาม รู้สึกตรงนี้ สี่ อีกหนึ่งเทคนิคที่อยากแนะนำนะคะทุกคน โฮไว้ค่ะ รู้ว่าสั่น สั่นแน่ๆ สั่นคือถูกนะ โฮไว้อีกแปดวิ หนึ่ง สอง สาม แปด แล้วค่อยๆเอาลง หุ้ยท่านี้รู้สึกแน่นอน ใครที่ไม่มีเครื่องนี้ที่บ้านนะคะ ใส่แบนตรงเหนือหัวเข่าได้นะ ใช้ได้เหมือนกัน ท่าที่สี่ปะ สามท่าแรกนะคะ เป็นท่าที่เราใช้ขาทั้งสองข้าง ใช้ก้นทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ แต่ว่าท่าสองหรือสามท่าสุดท้ายอ่ะ อิงอยากจะให้เป็นการแยกส่วนนะ ใช้ทีละข้าง หนึ่งคือให้เราได้โฟกัสว่า เอ๊ะ กล้ามสองข้างของเราเนี่ย แข็งแรงเท่ากันไหม รวมถึงเป็นการเสริมสร้างก้นสองข้างเนี่ยให้มันเท่ากันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เทคนิคนี้ต้องทำนะ เริ่มต้นจากท่าที่ใช้ทั้งสองข้างก่อน และจบด้วยท่าที่ใช้ทีละข้าง จับเทคนิคนี้ไว้นะทุกคน เผื่อใครรู้สึกว่าแบบอุ๊ยลำดับการออกกำลังกายท่าไหนก่อนดีนะคะ เริ่มจากการใช้ compound movement ก่อนนะ แล้วค่อยมาแยกส่วนทีหลังนะคะทุกคน ท่าที่สี่นะ จะเป็น reverse lunges นะคะทุกคน เลือกเอาว่าจะขาไหนอยู่ขาแรก อย่างเช่นเอาขาข้างนี้ ขาข้างขวาอยู่ขาแรก setting ไว้สำคัญมาก ปักเท้าลงไปให้แน่นๆนะคะทุกคน เสริมความมั่นคงนะ ทุกการออกกำลังกายทุกคน ท้องห้ามปล่อย lunges ไปอย่างนี้ ขาข้างหลังก้าวไปข้างหลัง เทคนิคอีกอย่างของอิงคือ เข่าไม่หุบเข้ามาอย่างนี้นะ ไม่หุบ สะโพกต้องตรง เทคนิคที่สองนะคะทุกคน เอียงตัวไปข้างหน้า สี่สิบห้า องศานะ สี่สิบห้า องศาเพื่อให้โดนก้นนะคะ เน้นย้ำอีกที ท่านี้โดนก้นนะ เสร็จปุ๊บพร้อมลงแล้ว สำคัญมาก เข่า ส้นเท้า เกยกันมาอย่างนี้ไม่เอานะทุกคน จับท่าตัวเองดีๆนะ เกยมาอย่างนี้ปุ๊บเจ็บเข่านะคะทุกคน ไม่ได้ก้นด้วย เจ็บเข่าด้วยนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวอิงลองลงให้ดูก่อนรอบหนึ่ง ก้าวงี้ ลง เห็นไหมว่าตำแหน่งเข่ากับส้นเท้าอิงไม่หนีกันมากนะคะ ดันบีบตูดขึ้นไป ดันขึ้น หนึ่ง ลาดลง สี่สิบห้า องศา Active Core ไว้นะ ลง สอง ช้าๆ ทุกท่าไม่ต้องรีบนะ ทุกท่าไม่ต้องรีบ มาทำแบบนี้นะคะ สักประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งนะ ทำสัก สี่ เซตนะ ท่านี้ ใครที่รู้สึกว่า body weight มันเริ่มง่ายไปแล้ว เพิ่มความยาก จับดัมเบลฝั่งตรงข้ามขึ้นมาข้างหนึ่ง เริ่มจากดัมเบลข้างเดียวก่อนนะ ถ้าจะล้มกลับไปฟอร์มใหม่นะคะทุกคน กลับไปเริ่มใหม่ ตำแหน่งสองขางี้ ก้าวไปข้างหลัง เฉียงไปข้างหน้า สี่สิบห้า องศานะ setting ให้ดี ลง หนึ่ง ล็อกคอไว้ ล็อกท้องไว้ feel ที่ก้นนะคะทุกคน feel ที่ก้น ทำแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา นับหนึ่งเซต ทำสักสี่เซตนะทุกคน รับรองรู้เรื่อง ท่าสุดท้ายนะคะทุกคน คราวนี้เราจะ finisher ตรง shelf ตรงนี้กันนะ ไปท่าที่ห้า มาท่าสุดท้ายนะคะทุกคน คราวนี้เราจะเก็บรายละเอียดของก้นกันเนาะ ให้มันกลมสวยนะ อิงชอบปิดด้วยท่า kick back นะคะทุกคน แต่ว่า kick back อิงเนี่ยจะมีฟอร์มแล้วก็เทคนิคนิดนึงที่อิงรู้สึกว่ามันได้ผลนะ อยากให้ทุกคนลองเอาไปลองกันนะคะ อย่างแรกนะคะทุกคนหาอะไรจับยึดไว้นิดนึงนะ ใครอยู่ที่บ้านก็จับกำแพงอะไรได้เลยนะคะ ปกติหันเข้าตรงนี้สำคัญมาก ปลายเท้า สี่สิบห้า องศานะคะทุกคน แต่ว่าตัวไม่เบี่ยงไปงี้นะ สะโพกหันตรงแบบนี้นะ setting ท่าไว้ หาอะไรจับไว้ flex เท้านะคะทุกคน อันนี้คือ flex นะ อันนี้ point เห็นนะ เพื่อให้ได้โดนก้นมากขึ้นนะคะ เสร็จปุ๊บล็อกท้องไว้ ล็อกท้องไว้ เตะออกเฉียง สี่สิบห้า องศานะ ให้รู้สึกตรงนี้นะ เอามือจับไว้เลยว่าต้องรู้สึกตรงนี้ อ่ะมา พอดันขึ้นฮึบหนึ่งโฮไว้แป๊บหนึ่ง มัดนี้ มัดนี้ มา ลง สอง สำคัญมากนะคะทุกคน ไม่เหวี่ยงอย่างนี้นะ ไม่เอาแบบนี้นะ ไม่เอาหลังแอนนะคะ แล้วก็ไม่เอาหลังโค้งนี้นะ หลังตรงไว้ตลอดนะคะ เฉียงได้นิดหน่อย แต่ไม่แอน แล้วก็ไม่ห่อไหล่นะ นี่อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม เฟกเท้าไว้ เจ็ด แปด โฮไว้แป๊บหนึ่ง feel muscle ตรงนี้ มา หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เดี๋ยวอิงลองทำอีกข้างให้ดูนะ จะได้เห็นองศากัน เหมือนเดิมนะคะทุกคน หลังตรงเอียงหน้านิดนึง ปลายเท้า flex มา เฉียง สี่สิบห้า องศา เตะออก สี่สิบห้า องศานะ มา หนึ่ง สังเกตว่าอิงหลังจะตรงตลอดนะคะ ขยับแค่กล้ามเนื้อก้นนะ ไม่แอนนะคะ เดี๋ยวปวดหลังล่างนะ แปด โฮไว้แป๊บหนึ่งทุกคนสำคัญมากนะคะ เพื่อกระตุ้นการสร้างก้นนะ โฮไว้นะ หนึ่ง สอง สาม ยืดขึ้นมานิดนึง แปดท่านี้นะคะทุกคน ใครที่เล่นก้นอยู่หรือกำลังลองเริ่มนะ ลองดูนะคะ เฉียง สี่สิบห้า นะทุกคน ลองดูค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนจบไปแล้ว ห้า ท่านะ เดี๋ยวอิงขอสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันที่เราเล่นก้นเนี่ยเราควรโฟกัสอะไรบ้างนะ อย่างแรกนะทุกคนก็คือการทำ warm up นะคะ และจบด้วย cool down warm up โฟกัสที่กล้ามเนื้อก้นนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะสำคัญมากให้ร่างกายเนี่ยได้โฟกัสไปที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการจะเล่นในท่าวันนั้นก่อนนะคะ ท่าที่เล่นนะคะ เลือกจาก compound ก่อน จบด้วยท่าที่ทำทีละข้างนะทุกคนสำคัญมากนะ อยากให้โฟกัสตรงนี้นะคะ ทุกคนอย่าแบบเล่นสลับไปสลับมา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนอย่าเปลี่ยนท่าบ่อยนะ เพราะว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อให้มันขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะต้องมีการทำ progressive overload นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนท่าไปบ่อยเนี่ย น้ำหนักที่ใช้แล้วก็เพิ่มขึ้นไม่ได้สักที เพราะว่าฟอร์มของเราอะยังไม่แม่นนึกออกไหมอย่างเช่นว่าเรา hip thrust เนี่ยก็อยากจะให้มี hip thrust ทุกครั้งนะคะ ในทุกเซตที่เล่น เพราะว่าเราจะลองเพิ่มน้ำหนักขึ้น พอเราเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้ปุ๊บหมายความว่ากล้ามเนื้อเรามีการสร้างใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้นนะคะ ทุกคนสำคัญมากนะข้อนี้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนอยากที่จะให้นอนให้พอรวมถึงกินให้พอด้วยนะคะ ไม่งั้นเล่นเหนื่อยแค่ไหนทานไม่พอร่างกายก็สร้างกล้ามได้น้อย ก้นไม่มาสักทีแล้วก็ท้อใจไปก่อนนะคะ ไม่ได้นะทุกคนอย่ากลัวการทานอาหารนะคะ ทานให้ครบ ทานให้มีแรงแล้วก็มาเล่นเพิ่มกล้ามกันดีกว่าค่ะ โอเค นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครที่กำลังมองหาเทรนเนอร์นะคะ หรือว่าแบบเล่นเองไม่ขึ้น หรือเล่นเองแล้วมันบาดเจ็บนะ อยากที่จะให้แนะนำว่าลองมามีเทรนเนอร์เถอะทุกคนมันไปได้ไวแล้วก็ไปได้ปลอดภัยกว่านะคะ ทุกคนสามารถติดต่อที่ Fit Design Prime ของเราได้เลยนะคะ ทุกคนมีใบ Certification ในการดูแลทุกคนอยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย